เอารายการมาแล้วเหรอโหกำลังเล่น Facebook เพลินๆเลยค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการมีสาระค่ะ รายการดีๆ ที่ไม่มีเวลา on air ได้ดูแน่ถ้าเข้า channel ปาฏิหาริย์ค่ะ เมื่อสักครู่นะพูดถึงเรื่อง Facebook ยังไงวันนี้ฟางต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Facebook มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ปกติแล้วเนี่ย Facebook เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้านได้เยอะนะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เราไม่ควรจะโพสต์ลงใน Facebook มันคืออะไร 8 สิ่งต้องห้ามที่ห้ามโพสต์ใน Facebook จะมีอะไรบ้าง ลองไปดูกันค่ะ
กฎใหม่มาแล้ว 8 สิ่งห้ามโพสต์ลงเฟซบุ๊กเด็ดขาด มีสิทธิ์โดนแบน ถ้าไม่อยากปลิวอย่าโพสต์ Facebook คือเว็บไซต์ที่ให้บริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ผ่าน Internet หรือเรียกได้ว่าเป็น Social Network ถูกก่อตั้งโดยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก Facebook อนุญาตให้ใครก็ได้เข้ามาสมัครลงทะเบียนกับ Facebook และผู้เป็นสมาชิกของ Facebook นั้นสามารถสร้างพื้นที่ส่วนตัวสำหรับแนะนำตัวเอง ติดต่อสื่อสารกับเพื่อน ทั้งแบบข้อความ ภาพ เสียง และวิดีโอ โดยผู้ใช้สามารถเลือกที่จะเป็นหรือไม่เป็นเพื่อนกับใครก็ได้ใน Facebook นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถใช้ Facebook เพื่อร่วมทำกิจกรรมกับผู้ใช้งานท่านอื่นได้เช่นกัน การเขียนข้อความ เล่าเรื่อง ความรู้สึก แสดงความคิดเห็นเรื่องที่สนใจ โพสต์รูปภาพ โพสต์คลิปวิดีโอ แชทพูดคุย เล่นเกมที่สามารถชวนผู้ใช้งานท่านอื่นมาเล่นกับเราได้ รวมไปถึงทำกิจกรรมอื่นๆผ่านแอปพลิเคชันเสริม ที่มีอยู่มากมาย ซึ่งแอปพลิเคชันดังกล่าวได้ถูกพัฒนาเข้ามาเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆ แอปพลิเคชันยังแบ่งออกเป็นหลายหมวดหมู่ เช่น เพื่อความบันเทิง เกมปลูกผักยอดนิยม เป็นต้น หรือไม่ว่าจะเป็นเชิงธุรกิจ แอปพลิเคชันของ Facebook ก็มีให้ใช้งานเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ Facebook จึงได้รับความนิยมไปทั่วโลก สิ่งที่ห้ามโพสต์บน Facebook 1. ภาพโป๊เด็ก ห้ามโพสต์ภาพและคลิปโป๊ของเด็กเด็ดขาด แม้ว่าภาพอาจไม่ดูอนาจารก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องของเด็กก็ห้ามโพสต์ 2. ภาพหัวนมผู้หญิง ข้อนี้เรารู้กันดีอยู่แล้ว พอเข้าข่ายอนาจารโป๊เปลือย ยกเว้นเสียว่าจะโพสต์ในกรณีที่มีการผ่าตัดหรือให้นมบุตร 3. ภาพก้นเปลือย นี่ก็ห้ามเช่นกัน ทั้งภาพและคลิป แม้ว่าจะเบลอหน้าแล้ว แต่หากใครฝ่าฝืนก็เตรียมตัว 4. ห้ามสารภาพผิดว่าเป็นอาชญากรรม ห้ามออกมาสารภาพบาปผ่าน Facebook เพราะมาร์คไม่สนับสนุนและคิดว่าที่นี่คือชุมชน Facebook ไม่ใช่โบสถ์ 5. ระบุตัวตนของคนอื่น หรือพูดภาษาบ้านๆว่า แฉนั่นเอง คุณไม่มีสิทธิ์เผยชื่อนามสกุล บัตรประชาชน หรือที่อยู่ของคนอื่นๆ แม้ว่าเขาจะทำผิดจริงก็ตาม 6. ปลุกระดมความรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเมือง ห้ามเด็ดขาด 7. ใส่ร้ายเหยื่อความรุนแรง ห้ามโพสต์ภาพหรือวิดีโอเหยื่อที่ถูกทำร้าย หรือการโพสต์ใส่ร้ายคนอื่น เช่น โพสต์หาว่าผู้หญิงคนหนึ่งไปแย่งสามีของผู้หญิงอีกคนหนึ่งมา นี่ถือเป็นการใส่ร้าย 8. ห้ามซื้อขายสิ่งเสพติด ข้อนี้รุนแรงมากนะคะ นอกจากจะผิดกฎ Facebook แล้ว ยังผิดกฎหมายร้ายแรงอีกด้วย กฎใหม่มาแล้ว 8 สิ่งห้ามโพสต์ลง Facebook เด็ดขาด มีสิทธิ์โดนแบน ถ้าไม่อยากปลิวอย่าโพสต์ Facebook คือเว็บไซต์ที่ให้บริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ผ่าน Internet หรือเรียกได้ว่าเป็น Social Network ถูกก่อตั้งโดยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก Facebook อนุญาตให้ใครก็ได้เข้ามาสมัครลงทะเบียนกับ Facebook และผู้เป็นสมาชิกของ Facebook นั้นสามารถสร้างพื้นที่ส่วนตัวสำหรับแนะนำตัวเอง ติดต่อสื่อสารกับเพื่อน ทั้งแบบข้อความ ภาพ เสียง และวิดีโอ โดยผู้ใช้สามารถเลือกที่จะเป็นหรือไม่เป็นเพื่อนกับใครก็ได้ใน Facebook นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถใช้ Facebook เพื่อร่วมทำกิจกรรมกับผู้ใช้งานท่านอื่นได้เช่นกัน การเขียนข้อความ เล่าเรื่อง ความรู้สึก แสดงความคิดเห็นเรื่องที่สนใจ โพสต์รูปภาพ โพสต์คลิปวิดีโอ แชทพูดคุย เล่นเกมที่สามารถชวนผู้ใช้งานท่านอื่นมาเล่นกับเราได้ รวมไปถึงทำกิจกรรมอื่นๆผ่านแอปพลิเคชันเสริม ที่มีอยู่มากมาย ซึ่งแอปพลิเคชันดังกล่าวได้ถูกพัฒนาเข้ามาเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆ แอปพลิเคชันยังแบ่งออกเป็นหลายหมวดหมู่ เช่น เพื่อความบันเทิง เกมปลูกผักยอดนิยม เป็นต้น หรือไม่ว่าจะเป็นเชิงธุรกิจ แอปพลิเคชันของ Facebook ก็มีให้ใช้งานเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ Facebook จึงได้รับความนิยมไปทั่วโลก สิ่งที่ห้ามโพสต์บน Facebook 1. ภาพโป๊เด็ก ห้ามโพสต์ภาพและคลิปโป๊ของเด็กเด็ดขาด แม้ว่าภาพอาจไม่ดูอนาจารก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องของเด็กก็ห้ามโพสต์ 2. ภาพหัวนมผู้หญิง ข้อนี้เรารู้กันดีอยู่แล้ว พอเข้าข่ายอนาจารโป๊เปลือย ยกเว้นเสียว่าจะโพสต์ในกรณีที่มีการผ่าตัดหรือให้นมบุตร 3. ภาพก้นเปลือย นี่ก็ห้ามเช่นกัน ทั้งภาพและคลิป แม้ว่าจะเบลอหน้าแล้ว แต่หากใครฝ่าฝืนก็เตรียมตัว 4. ห้ามสารภาพผิดว่าเป็นอาชญากรรม ห้ามออกมาสารภาพบาปผ่าน Facebook เพราะมาร์คไม่สนับสนุนและคิดว่าที่นี่คือชุมชน Facebook ไม่ใช่โบสถ์ 5. ระบุตัวตนของคนอื่น หรือพูดภาษาบ้านๆว่า แฉนั่นเอง คุณไม่มีสิทธิ์เผยชื่อนามสกุล บัตรประชาชน หรือที่อยู่ของคนอื่นๆ แม้ว่าเขาจะทำผิดจริงก็ตาม 6. ปลุกระดมความรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเมือง ห้ามเด็ดขาด 7. ใส่ร้ายเหยื่อความรุนแรง ห้ามโพสต์ภาพหรือวิดีโอเหยื่อที่ถูกทำร้าย หรือการโพสต์ใส่ร้ายคนอื่น เช่น โพสต์หาว่าผู้หญิงคนหนึ่งไปแย่งสามีของผู้หญิงอีกคนหนึ่งมา นี่ถือเป็นการใส่ร้าย 8. ห้ามซื้อขายสิ่งเสพติด ข้อนี้รุนแรงมากนะคะ นอกจากจะผิดกฎ Facebook แล้ว ยังผิดกฎหมายร้ายแรงอีกด้วย
คุณผู้ชม Facebook อ่ะถ้าเล่นดีๆ มันก็มีประโยชน์นะ แต่ถ้าเล่นไม่ดีแล้วมันก็สามารถสร้างโทษให้กับเราได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆ ถ้าเราหยิบตรงสิ่งที่มันดีๆ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตเรา แน่นอนว่าชีวิตของเรามันก็จะก้าวไกลแล้วก็ก้าวทันเทคโนโลยีด้วยนะคะ คุณผู้ชมเองก็สามารถกลับมาติดตามรายการมีสาระได้ใหม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมเลยค่ะ ห้ามลืมเลยเด็ดขาดกับการกด subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเรื่องราวข่าวสารเพื่อที่จะได้รับรู้ข่าวสารกันก่อนใครค่ะ